อร่อยค่ะ กินเสร็จแล้วก็จะไปเยี่ยมบ้านเพื่อนๆนะคะ อืม อร่อยจ้า นมสดงาดำ น่าอร่อยจังเลย <laughs> หอม สาหร่าย สาหร่ายสีเขียว กลมๆอืม อืม แซ่บ เปิ้ลก็ยังมีอยู่ เยี่ยมบ้านไปด้วย บางทีก็เห็นเนาะ แต่ละบ้านทำอาหารทำกับข้าวไว้รอ หิว ก็มีแอปเปิลสำเปิลก็ยังมีอยู่ เยี่ยมบ้านไปด้วย บางทีก็เห็นเนาะ แต่ละบ้านทำอาหารทำกับข้าวไว้รอ หิว ก็มีแอปเปิลสำนะคะนะ เย้ อยู่นี่ไง พระเอกนางเอกก็ว่าได้นะ นี่เลย อะไรคะทุกคน ชนกับนม ต้อง แซ่บ เย็นสักหน่อย เย็นนิดๆนะคะนะ เย้ อยู่นี่ไง พระเอกนางเอกก็ว่าได้นะ นี่เลย อะไรคะทุกคน เข้ากันไม่เข้ากันมีอะไรก็กินไป พออยู่ท้อง ได้นมสดมานะคะ กินนี้แหละ กินนี้แหละ อืม อืม มากินกับยายค่ะ หอม อืม อืม ดี ให้คุณแม่ไปสองถุง เปิ้ลก็ยังมีอยู่ เยี่ยมบ้านไปด้วย บางทีก็เห็นเนาะ แต่ละบ้านทำอาหารทำกับข้าวไว้รอ หิว ก็มีแอปเปิลสำ นมสด นมสดงาดำนะคะ ทุกคน อืม ยายก็ไม่ได้กินนานแล้วแหละ อร่อย อร่อย อร่อยค่ะ ดีให้คุณแม่ไปสองถุง อร่อยจ้ะ กินกับยายนะจ๊ะ กินอันนี้ล่ะค่ะเนาะ อืม อร่อย อร่อยค่ะ นะคะนะ เย่อยู่นี่ไง พระเอกนางเอกก็ว่าได้นะ นี่เลยอะไรคะทุกคน สวัสดียามแลงนะคะเมนูยามเย็นยามแลงวันนี้ <laughs> อืม อืม ก็อร่อย อร่อยค่ะนะคะสาหร่ายสาหร่าย สาหร่ายเกลียวเกลียวเป็นเกลียว อืม อืม ซื้อมาชิมลองดู ก็อร่อย อร่อยค่ะ <laughs> สาหร่ายสาหร่ายกับ นมสด นมสดงาดำนะคะทุกคน สี่ ห้าหกเจ็ดเจ็ดอันเด้อค่ะ อืม ยายก็ไม่ได้กินนานแล้วแหละ อร่อย อืม อืม ซื้อมาชิมลองดู ก็อร่อยลอง <laughs> เนาะ อืมก็ไปหลายบ้านไงคะ หิว อะไรคะ สาหร่ายสาหร่ายกับ ก่อนนะคะ อร่อยค่ะ นะคะนะ เย่อยู่นี่ไง พระเอกนางเอกก็ว่าได้นะ นี่เลยอะไรคะทุกคน งาดำก็จะเป็นน้ำสี เข้มข้นหน่อย อร่อยค่ะ สาหร่ายสาหร่ายกับ แซ่บ มากินกับยายค่ะ หอม อืม อืม เดียวกลมๆนะคะ มีกี่อันนะเนี่ย จะอิ่มไหมเนี่ยยาย หนึ่งสอง ก็อร่อย อร่อยค่ะนะคะ สาหร่าย สาหร่าย สาหร่ายเกลียวเกลียว เป็นเกลียวเปิ้ลก็ยังมีอยู่ เยี่ยมบ้านไปด้วย บางทีก็เห็นเนาะ แต่ละบ้านทำอาหารทำกับข้าวไว้รอ หิว ก็มีแอปเปิลซ้ำ <laughs> อืม อืม หอม สาหร่าย สาหร่ายสีเขียว กลมๆ อืม น้ำเข้มข้นสักหน่อย เป็นงาดำ งาดำก็จะเป็นน้ำสีเข้มข้นหน่อย นมสดงาดำ น่าอร่อยจังเลย <laughs> ได้นมสดมานะคะ กินนี้แหละ กินนี้แหละ งาดำก็จะเป็นน้ำสีเข้มข้นหน่อย อร่อยค่ะ กินเสร็จแล้วก็จะไปเยี่ยมบ้านเพื่อนๆนะคะ อืม อร่อยจ้า อืม ยายก็ไม่ได้กินนานแล้วแหละ อร่อย ขอบคุณนะคะ การสนับสนุนแล้วก็ชมคลิปให้ยาย ค่ะ ขอบคุณค่ะ สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดอันเด้อค่ะ อืม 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 ชนกับนมต้องแซ่บ เย็นสักหน่อยเย็นนิดๆ อืม แซ่บ สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดอันเด้อค่ะ เปิ้ลก็ยังมีอยู่ เยี่ยมบ้านไปด้วย บางทีก็เห็นเนาะ แต่ละบ้านทำอาหารทำกับข้าวไว้รอ หิว ก็มีแอปเปิลสำลีให้คุณแม่ไปสองถุง หอม สาหร่าย สาหร่ายสีเขียว กลมๆ หอม สาหร่าย สาหร่ายสีเขียว กลมๆ อร่อย อร่อยค่ะ นมสด นมสดงาดำนะคะ ทุกคน เปิ้ลก็ยังมีอยู่